เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอเคติดเครื่อง
เอาอะไรกันเนี่ย
อยู่เนินนกยูงนะฮะตอนนี้รถพี่หนุ่ย
ติดเครื่อง
มีต้นไม้นี่หว่ามีวินมีต้นไม้แบบถ่ายไหม
ติดนะฮะเบรกไม่ ไม่ค่อยได้นะ ต้องถอยแล้วสตาร์ทแล้วก็ดันขึ้นมานะฮะ
มีมีต้นไม้อย่าเพิ่ง มีมีมีต้นนี้
นี่
ติดเครื่องให้ได้ก่อนติดเครื่องให้ได้ก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาวินมาก่อน กดวินมาก่อนเอาวินมาเชื่อผมดิ
เอายังไงดี
เอาวินเอาวินลากวินมาเชื่อก่อน
จะวินหรือลากขึ้น
มีมีต้นไม้ใหญ่ช่วยขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาวินมา ปลดวินล็อกไว้ก่อน
เดี๋ยววิ่งขึ้นนะฮะ
ปลดวินก่อนให้ช่วยดึงวินมาก่อน
ยังไงต้องติดเครื่องพี่เพราะว่าวินมันไม่มีตัวฟรี รุ่นนี้ไม่มีฟรี
ทำไมจะบ้าเหรอวินเฮียไม่มีตัวฟรี
จริง
ใครบอก
พี่มาดูดิ
เฮ้ยมีหนุ่ย ตัวฟรีอยู่ไหนอยู่จะเพิ่งเฉยๆเดี๋ยวลากวินออกมาก่อนอยู่เฉย
ไม่มี
เฮ้ยเอาวินออกมาก่อน
มันไม่มีตัวฟรีพี่พี่มาดูมา
จะบ้าเหรอวินเฮียไม่มีตัวฟรีแล้ว แล้วไฟฟ้ารีโมทอยู่ไหน เอา เอาวินออกมาก่อน
ผมว่าดิ้นขึ้นได้
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเถอะปลอดภัยนี่เกี่ยวต้นไม้เยอะแยะ เอาไว้ก่อนเอาชัวร์ๆไว้ก่อน ปลดตัวไหนวะเนี่ย
ไม่มีพี่
บ้าเลยวินยี่ห้อเหี้ยแล้ว
จริง
ปลดตัวฟรีไว้ก่อนโชเฟอร์อยู่เฉยๆให้คนเขาหา ถ้ามันจะไหลต้องขวางล้อไว้ถ้ามันไหลจริงๆอะหักล้อเลย